สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 24 ธันวาคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคาเนี่ยปิดบวกขึ้นมาได้นะครับ บริเวณเป็นการ rebound ปิดขึ้นมาปิดบวกบริเวณโซนแนวรับที่ประมาณ 1,863 ถึง 1,848 นะครับ ซึ่งแปลว่า ซึ่ง ภาพรวมเนี่ยยังคง รักษา potential ในเชิงบวกไว้ได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราดูในโครงสร้างระยะสั้นถึงระยะกลางนะจะเห็นได้ว่าราคายังคงมีการรักษาโครงสร้างที่เป็นในรูปแบบของแนวโน้มขาขึ้นไว้ได้นะครับ ก็มีการทำ higher high นะครับ แล้วก็ higher low นะครับจากการ rebound เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการยก low ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยส่งผลให้ระยะสั้นนะฮะถึงระยะกลางนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณโซนแนวต้านด้านบนที่ 1,905 ถึง 1,925 ได้นะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกนะครับในภาพรวมระยะยาวเนี่ยเรายังคงต้องการการเบรกโซนแนวต้านตรงนี้นะฮะแล้วก็เบรกตัว high ประมาณ 1,950 ตรงนี้นะครับ เพื่อ confirm ในการกลับตัว ขึ้นไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อในระยะยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ รอลุ้นการขึ้นไปทดสอบบริเวณโซนแนวต้านก่อนนะครับ ภาพรวมผมยังให้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบด้านบนได้อยู่นะครับ จากการ rebound ขึ้นมาเมื่อวานนี้นะฮะก็สวยอยู่ ทีนี้ คนที่จะเล่น sell จังหวะแถวๆนี้ผมว่าก็ต้องระวังหน่อยนะ ตรงนี้จุด buy จะได้เปรียบกว่านะครับ ประมาณนี้นะ ภาพรวมทองคำก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าวันนี้จะขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.